นะครับขอบคุณผู้เข้าสัมมนาทุกท่าน มาแต่เช้าเลยครับน่ารักที่สุดนะครับก็ชัยวัฒน์เรียนนิดนึงนะครับว่าวัตถุประสงค์ในการอบรมวันนี้นะชัยวัฒน์เองไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการสอนหนังสือเราไม่เรียนหนังสือกันนะครับว่าคุณชัยวัฒน์ไม่เรียนหนังสือคุณชัยวัฒน์เชิญไปเลย <laughs> อารมณ์นะครับความรู้สึกพวกเราจบมาแล้วหลายท่านก็ปริญญาโทหลายท่านก็ปริญญาเอกนะครับวันนี้หน้าที่ชัยวัฒน์นะครับเรามาเคาะความรู้ หลายสิ่งหลายอย่างที่จะเรียนวันนี้นะครับอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าเราทราบเรื่องอะไร
ซึ่งก็คือเมื่อมีการแบ่งปันข้อมูลแล้วการตัดสินใจก็จะอยู่บนพื้นฐานของ fact ก็คือข้อเท็จจริงแล้วก็เหตุผลเป็นหลักนะครับอันนี้ข้อดีซึ่งนำมาสู่ข้อ2ก็คือความเสี่ยงจะมีอยู่แล้วในการตัดสินใจนะครับแต่ความเสี่ยงนี้ก็คือจะเป็นความเสี่ยงที่ต่ำกว่าของนักเจรจาต่อรองแบบอื่นนะครับเพราะตัดสินใจบนพื้นฐาน fact แล้วก็เหตุผลนะครับและเนื่องจากตรงนี้เนี่ย นักเจรจา
คำว่า win-win แต่ถ้าสูตรของการ compare data เนี่ยจะเรียนนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทักษะของ C นะครับไม่มี win ดีมากเลยถ้าเราเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่า เราจะสามารถเจรจาได้ดีมากนะครับเพราะเรามีอำนาจเหนือกว่าชัดเจนนะครับอีกฝ่ายนึงอาจจะก้ำกลืนฝืนทนแน่ๆแต่ถามว่าเป็นประโยชน์กับบริษัทเราไหมครับเป็นประโยชน์กับบริษัทเราเป็นทักษะที่ดี หารู้ไหมปัญหามันแก้ไม่ได้หรอกครับ แต่ว่ามีความสำเร็จใหม่ๆอาจจะกลบปัญหาไปได้ ให้พยายามสร้างความสำเร็จให้งานเราจะไม่ต้องมามัวคุยกันเรื่องของปัญหา นะครับมันเป็นความสำเร็จใหม่ๆนะครับวัตถุประสงค์ชัดเจนนะในการเจรจาในแต่ละครั้งในวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกัน เราจะเจรจาต่อรองใครเนี่ยเราต้องแสดงความซาบซึ้งให้เป็น ขอบคุณขอโทษเสียใจเป็นการแสดงความซาบซึ้งไหมครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เราง่ายๆเรารู้ว่าคุณพ่อคุณแม่รักเรา นานเท่าไหร่แล้วที่เราไม่ได้ขอบคุณหรือแสดงความรักกับคุณพ่อคุณแม่เรา เช่นเดียวกันนะคนยิ่งรักเรามากๆนะครับเพื่อนร่วมงานเราเนี่ยนานเท่าไหร่เราไม่ได้ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานเราก็เป็นมีหัวใจนะอยากให้เราขอบคุณ
กลุ่ม B แต่จริงๆตุ้มเพิ่งรู้ว่ามันไม่ใช่มีการต่อรองที่เป็น win-win ทั้งสองฝ่ายมันยังมีอย่างอื่นที่เราได้กำไรอีกอย่างเช่นการเจรจาต่อรองในกลุ่ม C ของพี่ตุ้มที่ฟังแล้วอ๋อเราก็เอามาใช้หรือว่ามาแชร์ในชีวิตที่เราทำงานได้จริงด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณให้เพื่อนทุกท่านตั้งใจทุกท่าน response ดีมากแล้วทำเคสต่างๆนะครับแชร์และแบ่งปัน นะจังหวัดประทับใจเป็นคุณสมบัติหนึ่งนะสำหรับผู้สำเร็จนะครับอันนี้แบบเก็บไว้เลยนะครับว่าเป็น feeling เป็นคุณสมบัติที่ดีๆมากขององค์กรเรานะครับเราต่อยอดทางความคิดได้นะครับขอขอบคุณคุณวิชาดูแลชัยวัฒน์ดีมากตั้งแต่เช้าขอบคุณคุณอนุชิตน่ารักมากนะครับเช้ามามาบีบให้ชัยวัฒน์ฟังแต่เช้าเลย นั่งบีบว่าผู้คนเป็นอย่างไรกี่แผนกต้องการอะไรบ้างเราจะก็ tailor-made นะครับตัดแต่งนะครับให้ได้ตามความประสงค์ของเราเพราะว่าเราก็มาจากหลากหลายนะครับแผนกแล้วก็หลากหลายอายุด้วยนะครับถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยชัยวัฒน์เองก็จะนะครับถ่ายทอดตาม step เดิมของตัวเองนั่นแหละนะครับซึ่งอาจจะไม่เข้าเป้าหมายนักนะครับขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณผู้เข้าสัมมนาทุกท่านนะครับ ก่อนจากการหนึ่งเรื่องนะครับชัยวัฒน์ขอ นะครับ กล่าวปิด